แม่ลูกเหรอ เคยมายัง
ยังไม่
อธิษฐานเลยอยากได้เลยขอไปเลย นึกถึงหลวงพ่อปานหลวงพ่อดูเนาะ แต่หมดแรงแล้ว <laughs>
ยาย
อ้าวถวายพระหน่อยเร็ว ถวายพระ นู่น ข้างบนนู่นน่ะ พระเพชรน่ะพระเพชรน่ะ
ยา
เอาไม่เป็นไรเอาตรงนี้ก่อนถวายพระพุทธก่อนพี่
อยู่ไหม
ข้างหน้าก็ได้
หลังครัวเลยนะ
ได้ดีดีดี
สบู่ก็ละร้อย
อ้าวไปเลยมา ไปเลยมา ไปเลยมา เอามามาน้องมา เอาคุณมา เอาหลังมา เอาหลังมาเดี๋ยวพ่อให้มา เอาขออนุญาตเป็นวิทานนะ นี่ทำนั้น300นะวัดไหนก็ได้นะชำระหนี้สงฆ์นะ
เท่าไหร่
300พี่
วงกระเป๋า คุณกนกวาน
หลังเคลื่อน
เดินทางปลอดภัยนะคะคุณกนกวาน
หลัง
ถุง
เป็นที่หลัง ขออนุญาตเอาเท้าวางหน่อยนะน้องนะ
ถุงไว้ให้อาจารย์
มดงูพญานาคกรรมเจ้ากรรมมีเวรทั้งหมด300วันไหนก็ได้นะจ้ะ เอ้าเดินดูลูกเดินดูเดิน โล่งไหม เป็นไง จ้ะหลังมันเคลื่อนไง มันหายแล้วหลังมันตรงมันก็จะหายหมด เป็นไงมือโล่งไหมหลังโล่งไหม มาเอาหัวหน่อยมา อ้าวเดี๋ยวดีๆเนาะ เป็นไง ลงแล้วนะ0 ถึง 100มันดีกี่เปอร์เซ็นต์แล้วน้องบอก พี่เขาหน่อย
70
ดีแล้วไปรีบไปทำบุญนะมาสร้อยมาให้คุณแม่ใส่หน่อย คุณแม่มาหันหลังมาเดี๋ยวจะอัดพลังให้ คุณแม่เป็นอะไรมา มึนหัว นี่ไปทำสัก โอ้นี่ไปทำสัก600นะ
เกือบ
600 600วัดไหนก็ได้นะ
แล้วขาเกือบโดน
ชำระหนี้สงฆ์นะ600เนาะ อุ้ย ต้องปล่อยปลาอีกนะเนี่ย ปล่อยปลาอีกสัก300ก็ได้นะ นะชำระหนี้สงฆ์ที่วัด600ปล่อยปลาสัก300มีใครป่วยไหมเนี่ยย่าเยิบแม่เมิบมีป่วยบ้างไหม
ตอนนี้ใช่ไหมคะ
อืม
มีเขาเรียกว่าอะไร เป็นป่วยค่ะ
ความ
แม่เหรอแม่
เออพ่อแฟนค่ะ
เออ
แม่มีลูก
อ๋อ
เขาป่วยติดเตียง
เออเออเออ
ปล่อยปลา200 300ตัวหรือว่า
อย่าบอกนะคะ
อ่ะหันหลังมาหันหลังให้เนาะ อ่ะ เดินดูเนาะโล่งไหมอ่ะเดินดูเอาสร้อยไหมผมก่อนก็ได้ อ่ะเดินดูเนาะโล่งไหมเนาะ มา เดินดูนะ โล่งยัง
พูดนะคะ
ดีไหม เออ0 ถึง 100มันดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วพี่
ตั้ง80
80ก็ดีแล้ว อ่ะเรียบร้อยแล้วนะ ลืมตา ลืมตาแล้วหลับตาเลย เอาหลับตาเลยเอา หลับตาแล้วเอาพระวางเอาลูกอมวางอ่ะอธิษฐานเอา ขออนุญาตไปเวียทานทุกคนเนาะ ดูซิว่าถ้าดีขึ้นก็ดีแล้วเนาะ
วันนี้วันอาทิตย์นะคะใส่ออก
อ่ะเราเอาออกนะพี่ลองเอาลูกอมออกแล้วพี่มองไกลๆเห็นชัดกว่าเดิมไหม ถ้ามันชัดมันโล่งกว่าเดิมก็ใช้ได้แล้ว
ไม่ขัด
ไม่ขัดตาแล้วนะเอาอีกสักทีพี่อธิษฐานให้หายเลยให้ดีเลย หลับตาแล้วก็เอาแค่วางเฉยๆนะวางเบาๆอ่ะนะพี่ อธิษฐานท่าน อธิษฐานหลวงพ่อปานหลวงปู่ดูเนาะ ลูกอมรุ่นแรกท่านหลวงพ่อปานหลวงปู่ดู อ้าวเปิดตาดูเนาะพี่โล่งไหมดีขึ้นไหมดีขึ้นกว่าเก่าไหม
ค่ะ
0 ถึง 100ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วตาพี่เท่าไหร่นะ
70
ดีแล้วพี่ไปทำบุญแล้วไม่มีอะไรละเนาะ อ่ะไปทำน้ำมนต์ให้คนละทีแล้วกัน อ่ะไปด้วยไปทั้งคู่โชคดีนะต้องกระถางกันร้านบ่อยๆเนาะ